สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ OFFiCIAL ครับ มาพอนะพอจ้าพอพี่พอน้องคือเก่าครับพี่น้องครับ ตอนนี้ฉากสองแล้วนะครับพี่น้องครับ น้ององค์อิงกลับหรือยังเนาะ กลับแล้ว กลับแล้วนะครับ เหลือแต่น้องบิวตี้นะครับ น้องเมื่อไรพี่น้อง ในเมื่อไปพอกันอยู่ที่ อำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้เขาเรียนอยู่อำเภอขุขันธ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับอำเภอขุขันธ์นี่เป็นจังหวัดเก่าครับพี่น้อง เป็นจังหวัด ขุขันธ์นะครับพี่น้อง เป็นจังหวัดเก่าของจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ มาบ่ทันน้องเมื่อแล้ว นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ น้องบิวตี้นะครับ กติทำกิจกรรม กิจวัตรประจำวันครับพี่น้องครับก็คือ รับจ้างนะครับ ยกลังกางเต็นท์ ให้น้องอูเองนะครับพี่น้องครับ
ตัวหนังสือบางงามดอก
<laughs>
แค่เลยซื้อยาลง
ยังไงซื้อยานลงมาสิ นะครับพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ออกงานมาแล้วตั้งแต่เดือนกันยา
แต่ไม่ได้คือหมูดอกแต่ว่าเขาการกระบะไว้ว่าเวลาเขาจะลงล่างแล้วเขาจะเห็นห้อยเขาก็จะยางไปเอาเลยแหมเขาต้องไปค้นหา ไหว ไหว
กันยา กรกฎา ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา มีนา ออกงานมาแล้วครึ่งปีแล้วครับพี่น้อง
ก่อน แล้วก็ยกลังไปนะคะ
คือว่าถ้าปิดไฟน่ะ
ฮะ
คือว่าปิดไฟ
เอามันออกมากับปิด
บ่
เวลาเขาเสียบปลั๊กแล้วเขาเจาะปั่นไฟจังซี่แหม ปั่นไฟครับ เขาก็เปิดสวิตช์ไปเลย แบบมันจะติดเลย เขาเก็บไปทีละอย่าง เป็นตาย้านให้
ทำงานกลุ่มเสี่ยงตัวนี้
อันนี้คือเก็บไว้ เก็บไว้ เขาเก็บไว้ทีละอย่าง จากสายไฟแล้วเขาก็มาพับผ้า
เออ เก็บไว้เป็นหมู่เป็นหมู่ พับผ้าอีหยัง
พับผ้าเต็นท์
พับผ้า ผ้าใบนี่บ่
ผ้าลาย
ผ้าใบ ผ้าลายนี่ครับ มีจักผืนประเด็น มีจักผืน
ทั้งหมดสามผืน
สามผืน
ผ้าแอ้มสอง ผ้าปูหนึ่ง เพราะว่าแม่หน่อยลาวบอกให้แอ้มเบิด แอ้มแต่หม่องแต่งหน้าน้อง
อ๋อ
ให้แอ้มแต่หม่องแต่งหน้าน้อง เพราะว่ามันฮ้อน แอ้มเบิดมันฮ้อน
นี่ก็หน้าฮ้อนแล้วเนาะ
แม่น แต่ว่าหน้าฝนนี่คือสิแอ้มเบิดเลย แอ้มเบิดเลย
หน้าฝนต้องแอ้มเบิดเต็นท์
ฝนมันสาด
แล้วก็ต้องเบิ่งหลังคาพร้อม
แล้ว นี่ล่ะ เสีย 5,000 เห็น
บ่บัดนี้ บ่เห็น
แล้ววันนี้กระเป๋าข่อย 20 บาท
อ๋อ จะนายเนาะ โจรยังมีจิตใจเมตตากรุณาอุเบกขาอยู่
20 บาทนี่พ่อไปซื้อน้ำ
ยังเหลือ 20 บาท
บ่ดี บ่มีเงินซื้อสาวก็ตาม แต่ว่าขอให้แต่ว่าได้น้ำกิน แต่ว่ามีน้ำคนเฮามันก็อยู่ได้แล้ว
แม่นบ่
ก็เลยว่าเขาเจ้า
โอ้ย ขอให้ได้คืนมาหลายๆ เด้อล่ะเด้อ
เขาเจ้าใส่ยืมก็เลยบ่อยากยืม บ่อยากยืมก็เลยว่า เอ้ย บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวเงินก็ออกใหม่ล่ะ ก็เลยจังซี่ล่ะ หาเอา เขาเลยหาเอา เสีย 5,000 เสียเงินมื้อนั้น
เงินเสีย 5,000 คนรักกันเนาะ
แต่ว่า อันข่อยก็ไปของก่อน
มื้อใด มื้อก่อนประชุมบ่ หรือว่าหลังประชุมแล้ว
โดนแล้ว
โดนแล้ว โอ้ มันโดนแล้ว
เดือนนี้ แต่ว่าปีนี้แหละ บ่แม่นปีบางอย่างนี่ โดนแล้ว เสีย 5,000 เลยหาเงินออกจากเอา เก็บเอาใหม่เลย
เออ มันได้คืนหลายกว่านั้นดอกบัดนี้
ได้ทิปแน่ ได้ทิปนำแน่เทิงได้ทิป
เออ
ข่อยเทิงเก็บมื้อนั้นเทิงเก็บเต็นท์เทิงให้ข่อยเหลือใจข่อยเหลือใจหลายบ่คิดว่าสิเป็นแบบนี้เทิงเก็บเต็นท์เทิงให้ เหลือใจเจ้าของ เหลือใจเจ้าของเงินเสีย ไปอาบน้ำอาบน้ำมาแล้วว่า ก็มานอนกับป้ากับเป้าไว้นำหมู่อันฝากไว้ในล็อก ไปอาบน้ำมาแล้วบ่ได้เปิดเบิ่ง
เออ
พอมาเปิดเบิ่งยามมื้อเช้าว่าสิซื้อแนวกินเสียซ้ำดีแต่ยังเหลือไว้20 บาทแล้วก็เงินทิปเอาไว้อีกกระเป๋าหนึ่ง200ก็เลยได้ซื้อกับข้าวกิน มื้อนั้นก็เหลือใจเจ้าของแฮงเหลือใจแฮง
ใครต้องมันยังจงไว้ให้โอ้ ฝากไปถึงโจรเด้อแม่นกินอยู่กินอิ่มก็บ่มีความสุขดอกเงินผู้อื่นนั่นน่ะ
แต่ว่า ตอนคันมันรักมันออกไปแล้วล่ะ มันอยู่บ่ได้
แม่นบ่
ข้อยรู้ตัวอยู่แต่ว่า รู้ตัวอยู่ว่ามันรักแต่ว่าอยากเห็นว่ามันเอานะแม่อยากเห็นอยากจับคาได้คาหนังคาเขาว่ามันเอาแต่ว่าก็รู้อยู่ว่ามันเคยรัก มันเคยรักตังของคนอื่นแต่ว่าไม่อยากไปหาเรื่องเขาแต่ว่าเขาอยากเห็นกับตาก่อนจังซี่แหมจังหาเรื่องมัน แต่ว่าเขาไปหาเรื่องเขาไปเห็นกับตามันก็มีค่าส่ำเก่ามันก็บ่ยอมรับคือเก่าโจรถ้ามัน
เออ
สิเอาของเรา
มันดมมือบ่ได้ จับมือดมบ่ได้
แต่ว่ามื้อนั้นข้อยเสียใจบักคักเลยล่ะ ทำไมไม่มีตังค์ทำไมไม่ ถามว่าให้ยืมบ่ให้ยืมได้แต่ว่าเป็นหยังคือบ่ทักมาหาเราคือบ่หยังมาหาเราว่ามีเงินบ่มีเงินเหลือบ่อยากพอให้ยืมได้บ่จังซี้แหมก็บ่ถามบ่หยัง มันก็เลย ก็ถือว่าเราเฮ็ดคือว่าเราเฮ็ดบุญไปทำบุญไปมันตรงแหน่
โอเคได้ขึ้นมาหลายๆกว่าเก่าดอก ถือว่าทานไป
ถามว่าเราก็เสียใจบ่เราก็เสียใจล่ะแต่ว่า เฮ็ดจั่งใดล่ะเอาไปมันก็เขาเอาไปแล้วเราก็เอาคืนมาคือเก่ามันก็มีค่าส่ำเก่าเนาะอ้าย แม่นมีค่าส่ำเก่า
อืม
นี่ล่ะได้เบิ่งแหน่ความลำบากเรานี่ว่ามันสิได้เงินแต่ละมื้อส่ำใดนี่ต้องกางเต็นท์ต้องแก้ผ้ายกลังหนักๆนี่ ลังก็บ่แม่นลังเบาๆเดะลังหนักพร้อมเด้อพี่น้องเราแบบว่า
เทิงกลาง
สู้แล้วก็
เทิงกลางเทิงเก็บ
แม่นต้องอดหลับอดนอนมาจองหม้องกางเต็นท์กางอิหยัง ลำบากเดะเป็นแดนเซอร์บ่แม่นว่า กางเต็นท์แล้วเขาเจ้าให้ทิปบ่แม่นง่ายๆเดะคือแบบว่าเราต้องทำเพื่อ คนที่เรารับจ้างแม่นบ่อ้าย
แม่น
ต้องให้เขามีหม้องอยู่บ่แม่นว่าเขามาฮอดงานแล้วบ่มีหม้องอยู่ ผู้ใดสิไปอยากจ้างผู้ใดสิอยากจ่ายเงินแม่นบ่ล่ะ บ่มี
แม่นอยู่
เพื่อนี่แบบ หาหม้อง นี่ก็แต่ว่ามื้อมันแคบก็เขาก็ต้องเข้าใจเรา
แม่น มื้อใดต้องแคบมื้อใดแคบแรงๆอีหลีก็ต้อง
เข้าใจเรา
ความเข้าใจ
แม่นต้องอยู่ตามความแบบสถานพื้นที่แต่ว่ามื้อใดมันพื้นที่กว้างเราก็อยู่กลาง
แม่น จัดการให้ว่าติ
แม่น บ่ต้องแบบว่ามาท่านำจั่งซี้แหม
อะฮะ
แล้วพาขาก็ได้มันจะบ่แล้ว
โอเค สู้ๆ
ค่ะบ๊ายบาย
ได้น้อง บิวตี้เก็บของครับพี่น้องครับ โอ้โห พี่น้อง ข้อยบ่สนใจหยัง ข้อยสนใจแป้งลาว สปริงซอง <laughs> ปาด สปริงซองพ่อใหญ่หลอด คุณแม่ สปริงซองพ่อใหญ่หลอด คุณแม่ ตอนนี้แม่พวงนะครับ กลับแล้วเหรอ เอาไปรถก่อนครับ คุณแม่ก็สู่ห้องอยู่มาตี 2 ตี 3 เอาพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ลาไปกับสปริงซองครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ